เช้าวันนี้พี่อารีก็จะมาทำงานซ่อมแซมเสื้อผ้า เป็นงานของลูกค้าที่ยังค้างอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ 2-3 วันที่ผ่านมา พี่อารีเองก็มัวแต่ไปทำคลิปวิดีโอลงในคอร์สออนไลน์ เป็นคอร์สการตัดเย็บกางเกงสำหรับมือใหม่ วันนี้เราก็เลยได้เวลาได้คิวมาเคลียร์งาน ทั้งตัดเย็บและซ่อมแซม แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มด้วยงานซ่อมแซมเบาๆก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นการใส่ซิปกระเป๋า ถ้าเสร็จงานซ่อมแซมบางส่วนเราก็จะไปนั่งตัดต่อคลิปวิดีโอลงในคอร์สออนไลน์ เนื่องจากว่าพี่อารีทำงานทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์ด้วยนะคะ เราก็จะต้องทำการแบ่งเวลา ถ้าช่วงไหนงานเยอะๆ พี่อารีเองบางครั้งก็แบ่งเวลาไม่ค่อยถูกเหมือนกัน หัวก็จะฟูๆ พอมาถึงเวลานี้แล้วนะคะ ใครที่กำลังนั่งชมคลิปของพี่อารีอยู่ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ และสามารถร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามจากหัวใจพี่อารีค่ะ